สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องนี้ช่องเดิมนะคะ เพิ่มเติมเดี๋ยวโทรบอกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องจะพูดถึงเก็บตกประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกนะคะ ว่าผีแดงนะคะต้านไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะสำหรับเจอทีเด็ดลูกเตะมุมปืนใหญ่นะคะลูเบน อาโมริมนะคะ แพ้เป็นเกมแรกนะคะในการคุมปีศาจแดงค่ะ อาร์เซนอลนะคะก็ไล่จี้จ่าฝูงนะคะลิเวอร์พูลเหลือ 7 แต้มเลยค่ะสำหรับนะคะ คืนนั้นนะคะในพรีเมียร์ลีก 2024-2025 นะคะ นัดที่ 14 นะคะ วันแข่งขันนะคะก็จะเป็นคืนวันพุธนะคะ ที่ 4 ธันวาคมนะคะ 2024 ค่ะที่สนามเอมิเรตส์นะคะ แล้วผลการแข่งขันนะคะ ก็ออกมาอาร์เซนอล 2-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะพี่ๆ ครึ่งแรกนะคะ น้องก็ดูแล้วว่าน่าอึดอัดมากนะคะสำหรับเจ้าบ้าน แต่ทีมเยือนก็ยังทำได้ดีนะคะสำหรับมิเกลนะคะ อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลนะคะ ก็สั่งให้ลูกทีมนะคะ pressing นะคะ แดนบนใส่ปีศาจแดงเลยนะคะ ตามความเหมาะสม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ถนัดมากนักค่ะ และบางครั้งนะคะ ก็ speed การรับส่งบอลนะคะ พวกเขาก็จะดูช้าลงไปค่ะ นั่นจึงเข้าทางทีมของรูเบน อโมริมในครึ่งแรกนะคะ ฝั่งทีมเยือนนะคะ ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ชัดเจนว่าต้องการครอบครองบอลนะคะ แล้วก็เล่นอย่างระมัดระวังค่ะสำหรับอาร์เซนอลนะคะ พี่ๆน้องดูแล้วนะคะ ได้ประตูจากลูกเตะมุมนะคะ ไปแล้ว 22 ตุงเลยค่ะ ในพรีเมียร์ลีกนี้นะคะ นับตั้งแต่เริ่มต้นที่ฤดูกาลที่แล้วนะคะ ซึ่งถือว่านะคะเป็นมากกว่าทีมอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอามัดนะคะ เกมก็รุกไร้ชีวิตชีวามากๆเลยนะคะ ส่วนอโมริมนะคะ เผยว่าเขาจำเป็นต้องหมุนเวียนนักเตะเพื่อให้ทีมนะคะ อยู่ในสภาพที่ฟิตและหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บค่ะ เขาเลยนะคะ ปรับทัพ 6 ตำแหน่งเลยนะคะพี่ๆ ซึ่งเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวรายวันนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเนิ่นนานเลยค่ะ ช่วงนี้น้องมีเวลานะคะ มาให้แนวทางเกี่ยวกับข่าวนะคะ หรือว่าเป็นพรีวิวฟุตบอลนะคะ ให้กับพี่ๆได้รับชมรับฟังหรือว่าติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ